นะ ใครวะทุกคน มาทำตัวลับๆล่อๆในป่าแบบนี้
กินเหรอ
ใช่ไหม ใช่พี่แฝดเล็กทุกคน
ไม่กินเปล่า
ใช่แฝดเล็กไหมนั่นน่ะ
เออ
เอา
เอาขึ้นมา
เสกไว้ให้ละ
อืม
แล้วมาคนเดียว
ใช่มาคนเดียวพี่
ทุกคนครับกำลังเคิมหลับเลยนะคนนี้เสียงเหมือนคนเหยียบไม้ก็เลย
ไงมันได้แบบ
ไม่รู้ว่าเดาเอา
ต่อ
เห็น
มันต้องศึกษากันนะกว่าจะเอามาพูดอ่ะ
กินแล้วก็หายหิวน้ำเลยอ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะความคิดผมนะ
ใช่เหรอ เหรอ กินไหม
ความรู้สึกผมด้วยว่าผมกินผมก็รู้สึก
ไหม
สดชื่นนะ
กินไหม
สดชื่นหายหิวน้ำเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยมาตามหาพี่แฝดเล็กนะซึ่ง พี่แฝดเล็กเนี่ยก็เข้าป่าไปมา วันสองวันละยังไม่ออกมาจากป่าเลยนะผมเองก็เป็นห่วงรวมถึงตัวของแม่ผมด้วยนะที่เป็นห่วงตอนนี้ก็เลยให้ผมเนี่ยเข้ามาตามหาพี่แฝดเล็กนะเผื่อพี่แฝดเล็กเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรเกิดขึ้นกับพี่แฝดเล็กหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ตอนนี้ผมเองก็เข้ามาในป่าบริเวณที่คิดว่าพี่แฝดเล็กเนี่ยน่าจะมานะทุกคน ป่ะทุกคน ก็วันนี้ผมขอกำลังใจจากพี่ๆคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนเพื่อ support พวกผม อีกหนึ่งช่องทางนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางไปดีกว่านะทุกคนและที่สำคัญ ที่ไม่ลืมเลยก็คือนี่นะทุกคน แก้วคนเหล็กนะที่ให้กับท่านชีปะขาวปลุกเสกให้เรียบร้อยละไปทุกคนเดินทางกัน ครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ เริ่มเดินทางต่อแล้วนะทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่า บรรยากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะครึ้มเลยนะทุกคนดูดิ กลัว นะทุกคนกลัวว่าฝนจะตกวันนี้ ก็ ภาวนาอย่าให้ตกแล้วกันนะให้ได้เจอกับ พี่แฝดเล็กก่อนนะทุกคนส่วนตัวของพี่แฝดใหญ่เองก็ ไปตามหาเหมือนกันนะทุกคนไปคนละ ที่นะแยกย้ายกันตามหาคงจะดีกว่ามาที่เดียวกันถ้ามันไม่เจอเนี่ยมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับทุกคน ไป ก็ เดินทางกัน ตอนนี้ก็เหมือนจะได้ยินเสียงน้ำที่ไหล ผ่านพวกผมนะ ดังมากๆแล้วก็ตอนนี้เหมือนผมเจอ ต้นดอกอะไรไม่รู้นะดูดิทุกคนเนี่ย มีดอกด้วยนะ ตอนนี้ก็เหมือนจะเข้ามาในเขตป่าที่มัน ทึบแล้วนะทุกคน เหมือนจะตัดขาดกับโลกภายนอกไปละ เสียงอะไรวะทุกคน เสียงน้ำค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ผมเจอร่องรอยอะไรสักอย่าง จุดบริเวณที่ผมกำลังจะไปนะทุกคน ไม่รู้ว่า เป็นของใครครับทุกคน เนี่ยทุกคน ผมไม่รู้ว่าของใคร มากองไว้ตรงนี้นะ หลักฐานอะไรสักอย่างเนี่ย กันฝนหรือเปล่าทุกคน นะ ไปทุกคนเดินทางกันต่อ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคน ผมเจอ มีการก่อไฟกองค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆเลยนะ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ไฟกองเบลเลอร์เลยนะ ไม่รู้ว่าใครมาจุด ไว้นะ ไปดีกว่า ไปทุกคนเดี๋ยวผม ขอรีบเดินทางก่อนนะ จะถ่ายเป็นบางช่วงบางตอนให้ดูกันนะครับ ผมคงจะไม่ได้ถ่ายตลอดระยะเวลาการเดินทางนะครับทุกคน ครับทุกคน ตอนนี้ผมเองเนี่ย ก็เดินทางมาค่อนข้างไกลแล้วนะ ยังไม่ถึงจุดหมายเลย ก็ขอ นั่งพักตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อเอาแรงสักหน่อยทุกคน ผมเองคิดว่าผมเนี่ยเจอเห็ดโคนนะทุกคน ผมมานั่งอยู่เนี่ย ล้อมรอบไปด้วยเห็ดเมาทั้งนั้นเลย รอบแรกผมคิดว่าเป็นเห็ดโคนนะ ผมดีใจใหญ่ ผมจะเข้าไปดู พอเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย เป็นเห็ดเมาอย่างเดียวเลยนะครับทุกคน ก็ เกือบจะได้ถ่ายเห็ดโคลนงามๆให้พวกพี่ๆทุกคนได้ดูละ แต่ก็น่าเสียดายที่มันเป็นเห็ดเมานะครับทุกคน ตอนนี้ผมจะขอนั่งพักตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าการเดินทางของผมมาเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงจุดหมายที่ผมจะไปนะ ก็เดี๋ยวเดินเข้าในป่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายที่ผมเนี่ยจะไปแล้วนะวันนี้ ต้องบอกเลยว่า เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะทุกคน เสียงแหบเสียงหอบหมดแล้วนะตอนนี้ และอีกอย่างแมลงที่มันชอบเข้าตาเนี่ย ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะ ผมเองก็พยายามเฝ้าสังเกตเสียงที่ผมได้ยินมาด้วยนะทุกคน เกิดเป็นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย ผมจะได้ตั้งตัวถูกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขอนั่งพักตรงนี้สักครู่หนึ่งนะทุกคน ถ้าเริ่มเดินทาง ผมก็จะถ่ายให้พวกพี่ๆทุกคนได้ดูกันอีกนะ ตอนนี้ขอพักเอาแรงและประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับทุกคน ไป ไว้พบกันตอนที่ผมเดินทางอีกรอบหนึ่งดีกว่านะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ก็หลังจากที่พักเสร็จนะ ผมเองก็ เริ่มเดินทางมาได้พักใหญ่ๆละ ตอนนี้ก็เริ่มเปิดคลิปให้ดูกันต่อนะ ต้องบอกเลยว่า ยิ่งเดินเข้าไปลึกๆเนี่ย ต้องบอกเลยว่า มันยิ่งเปลี่ยวขึ้นทุกทีเลยนะ ก็ไม่เป็นไร ผมเอง ก็ จิตใจแข็งพอที่จะไม่คิดเรื่อง กลัวพวกสิ่งลี้ลับนะ แต่ผมเองก็ไม่ได้ลบหลู่นะ ผมเองก็ ต้อง เข้มแข็ง ไม่ต้องกลัวกับสิ่งพวกนี้ นะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ย เจอเห็ดเมาเยอะมากๆเลยนะ เดินไปทางไหนก็มีแต่เห็ดเมานะทุกคน นะ เห็ดเมาทั้งนั้นเลยนะ ป่าก็ค่อนข้างรกเอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน ก็ภาวนาขอให้เจอพี่แฝดเล็กด้วยนะ ทุกคนครับ ก็ใกล้จะถึงปลายทางจุดหมายปลายทางแล้วนะ ก็อีกไม่ไกลละ โอ้ย เป็นหวัดเฉยเลยนะทุกคน อีกอย่างก็พูดเนี่ยรู้สึกเจ็บๆตรงลำคอด้วยนะ โอ้ย โอ้ย ตอนนี้ก็มาเข้าดงไผ่ละ ก็จุดหมายผมก็คือณจุดบริเวณตรงนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้ ถ้าบริเวณนี้ยังไม่อยู่ ก็ต้องไปหาอีกบริเวณหนึ่งที่เป็นลำห้วยนะครับทุกคน โอ้ เอาละไปตอนนี้ผมเองเนี่ยเดินทางมาก็ถึงตรงนี้ละ ดงกอไผ่แล้วนะ โอ้อยู่สูงมากๆเลยนะ ข้างล่างเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบเนินชันลงไปค่อนข้างที่จะสูงนะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนละ ข้างบนเนินกอไผ่ ก็ขอจับพวกกิ่งไม้ไผ่ไว้สักหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่ให้ไหลตกลงไปนะ นี่ชันมากๆ ล่างไปทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางต่อดีกว่า ไว้พบกันนะ ตอนนี้ผมจะหยุดคลิปไปก่อน ไว้เจอผมจะเริ่มอัปเดตให้ดูกันนะครับทุกคน ไปเดินทางกันต่อ ครับทุกคน เมื่อสักครู่ที่ผมเดินมาเนี่ย ผมเจอเหมือนใครไม่รู้นะเดินจูงมือกันไปสองคน แต่ผมเจอ เพียงด้านหลังเท่านั้นนะ เดินไป บริเวณข้างในนู้นนะทุกคน ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เดี๋ยวผมจะลองไปดูเผื่อเป็นคนที่ผมรู้จักนะ เหมือนเดินจูงมือกันไปสองคนเลยทุกคน ผมเองไม่ทันได้ถ่ายนะ คิดว่า คงจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ ผมเองเนี่ยก็รีบจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายต่อเลยนะ แต่ผม จะถ่ายปุ๊บผมหันกลับไปเนี่ยผมไม่เจอแล้วนะ เดี๋ยวผมเองก็จะเดินลงไปหาดู นะ แต่ซุ่มๆลงไปดูก่อน นะครับ ทุกคนเพื่อความปลอดภัยของผมเองนะ เนี่ยเดินจูงมือเข้าไปข้างในนั่นนะ แต่พูดคุยอะไรกันผมไม่ได้ยินนะทุกคน แต่ผมเจอเดินจูงมือกันเข้าไปข้างใน เป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะครับทุกคน ตอนนี้ผมต้องขอ เดินเข้าไปอย่างเงียบๆนะทุกคนเพื่อความปลอดภัยของผมเองนะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยมันจะเป็นภาพลวงตาหรือ เป็นความจริงนะ ไปทุกคนงั้น เดี๋ยว ผม รีบเข้าไปดูดีกว่าถ้ามัน เป็นสิ่งที่ผมเห็นผมก็จะถ่ายให้ดูแต่ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นผมก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะแล้วก็จะเดินไปตามหาพี่แฝดเล็กกันต่อเลยนะครับทุกคน ไป ครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะผมตามมาจนเจอละ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ เพราะว่าผมเจอ กองไฟแล้วแต่ผมยังไม่เจอ เจ้าของคนที่จุดไฟแล้วนะทุกคนดูทุกคนจู่ๆลมก็พัดแรงแล้วนะ คนเห็นอะไรน้ำเงินน้ำเงินนั้นไหม ผมยังไม่เจอหน้านะ ใครวะทุกคน มาทำตัวลับๆล่อๆในป่าแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนะทุกคน คุณไหม ลักษณะ หุ่นเนี่ยคล้ายๆพี่แฝด หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวเข้าไปถามดูก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า ไม่ให้เข้าไปถามทุกคนขออภัยซุ่มดูใกล้ๆก่อนนะว่าใช่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆไม่ใช่สมิงชัวร์เพราะว่าถ้าเป็นสมิงจะไม่ก่อไฟไว้แบบนี้นะครับทุกคน พี่ใช่ไหม คน ใช่พี่แฝดเล็กไหม
กินเหรอ
ใช่ไหม ใช่พี่แฝดเล็กทุกคน
ไม่กินเปล่า
ใช่แฝดเล็กไหมนั่นน่ะ
เออ
เอ้า
เอาขึ้นมา
ตกใจเลยคิดว่าใครเมื่อกี้เนี่ย เห็นเดินจูงมือกันเข้ามาที่นี่ ก็เลยตามมา
เออ มานั่งพักที่นี่ กลับ
ทำไม
ไปสายหน่อย
โหแม่ให้มาตามหาเนี่ยแม่เป็นห่วงเนี่ย2-3 วันแล้วไม่กลับบ้าน
มึงเอาจากเมืองลับแลมาเอง
เอาไปเมืองลับแลมาเหรอ
ใช่ไปหาผู้นำพง
กลับมาเมื่อเช้า
อ๋อทุกคน พี่แฝดเล็กกับพี่อ๋อมไปเมืองลับแลมาด้วยกันนะ
ใช่
โอ้ดีใจแล้วทุกคนวันนี้ได้มาเจอกันไม่เป็นไรก็ดีแล้วนะ
เออ
คิดว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่กลับบ้านมา2-3 วันเนี่ย
แม่ให้มาตามเหรอ
แม่ก็เป็นห่วงใช่ ดู
น้องจิก
เดี๋ยวนั่งคุยนั่งพักกันก่อนเดี๋ยวกลับพร้อมกันเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวกลับพร้อมกันนะ ตั้งกล้องมาดิสวัสดีครับผมสวัสดี FC น้องจิตทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
น้องที่กำลังจะนอนเลยนะได้ยินเสียงมันมีใคร
เพิ่งกลับมา แบบเมื่อเช้าไงเพราะเราไม่ได้เมื่อคืนแบบเราเหมือนปรับสภาพไม่ทันเลยเนาะเราก็ไม่ได้นอนก็เลยพักที่นี่เลย
เออ ที่นู้นอากาศเย็นมากทุกคนในเมืองเลยช่วงนี้กำลังเย็นแล้ว
อ๋อ ทุกคนก็ดีใจนะวันนี้ ได้มาเจอ พร้อมหน้าพร้อมตากันคิดว่าจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นหรือเปล่าก็ปลอดภัยดีทุกคน
เองนู้นจะนี้ให้ที่จะห้อยตลอดนะแก้วขนเหล็กนะ
ป้องกันตัวไว้ไปให้กับ ท่านชีปะขาวปลุกเสกไว้ให้ละ
อืม
ไม่มาคนเดียว
ให้มาคนเดียวพี่
ทุกคนครับกำลังเคิมหลับเลยนะพอดีเสียงเหมือนคนเหยียบไม้ก็เลยหันมาดู
บรรยากาศดีมากเลยที่นี่
เดี๋ยวเรามีคลิปอัปเดตใช่ป่ะให้ทุกคนได้รอดูกัน นะครับ แต่ว่า
ตอนนี้โทรศัพท์เราแบตเตอรี่แบบว่า
แบบเกลี้ยงหมดเลย
แบตเกลี้ยงเอา power bank ไปก็ไม่พอเพราะว่าเราต้องใช้ไฟฉายด้วย
อืม
เราเอาไฟฉายไปนะแต่ไฟฉายเรามันแบบชาร์จแบตไม่ใช่แบบถ่าน
อืม
ไฟฉายพอไฟฉายแบตหมดถ่านหมดปุ๊บเราก็ต้องใช้มือถือในการเปิดไฟ
อืม
แล้วได้ทานอะไรกันมากลับมาครับ
ยังเลย
อย่างเลยขนมหมดเลยเกลี้ยงเพราะว่า ตอนแรกเราเชื่อป่าลับแลจะไม่ไกลนะไกล
โอ้ย ไม่ได้ไปง่ายๆนะ
ไม่ใช่เมืองลับแลใช่ไหม
เป็นเมืองนั่นแหละ
บางคนเขาไม่รู้ว่า FC เขาจะว่าไงนะ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตให้ FC ดูว่า แบบผู้นำพงเขาบอกว่าเนี่ยที่นี่แหละเมืองลับแลเขาว่า
อืม
ก็ไปเจอผู้นำพงที่นั่นแหละ
อืม
เขามารับตรงหน้าปากทาง
โอ้อากาศดีมากวันนี้ ออกมาจากนู้นทีรู้สึกว่าปรับสภาพไม่ทันพี่รู้สึกว่ามันจะเป็นหวัดนะมันเป็นหวัดเป็นไข้อะมันเพลียๆทุกคนเดินไกลด้วย
ในป่าที่ชื้น
ใช่
เย็นมากเลยในป่านั้นอ่ะ
อืม โอ้ดีนะ พอดีอาจจะกลับพร้อมกันทุกคนนะใช้กินมาตามพอดีเลย มีอะไรมากินป่ะ
มีเจเล็ก
ฮะกินไหมดิ
มีเจเล็กเดียว
กินได้ป่ะ
กินได้ แกก็หายน้ำได้นะทุกคน
เนี่ยเหรอ ใครสอน
พูดเอง
ไม่ให้ใครบอกมาว่าแกก็ให้นะเอาไปยิ้มกันหน่อย
น้ำตาลไงมันมีน้ำตาลไงมันทำให้แบบ
ไม่รู้ว่าเดาเอา
ต่อ
เห็น
มันต้องศึกษาก่อนนะกว่าจะเอามาพูดอ่ะ
กินแล้วก็หายหิวน้ำเลยอ่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะความคิดผมนะ
ใช่เหรอ เหรอ กินไหม
ความรู้สึกผมได้ว่าผมกินผมก็รู้สึก
กินไหม
สดชื่นนะ
กินไหม
สดชื่นหายหิวน้ำเลยนะ นี่ทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าที่ตรงนี้เนี่ย ดีมากๆเลยนะยิ่งน้ำไหลผ่านแบบนี้นะ
หลายคนน่าจะคุ้นเคยสถานที่แห่งนี้นะ
โอ้โห ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยนะ นี่ทุกคนเจอน้ำตกไหม ก็น้ำไม่ถือว่าขุ่นนะทุกคนก็ยังใส ใสอยู่ทุกคน
กินคนละครึ่ง
นี่ก็ทุกคนครับเดี๋ยว ผมเองก็จะขอนั่งพักกับพวกพี่แฝดเล็กกับพี่อ๋อมให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็จะเดินทางกลับเพราะว่าการเดินทางกลับมันต้องใช้เวลาอีกนานนะ นี่ทุกคนก็ เจอกันละปลอดภัยดีทุกคนนะไปทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวปิดคลิปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ